ทางด้านจ่ามหันต์ น้ำเพชร หยาด และเทวิน ตัดสินใจว่าจะปักหลักอยู่ที่อุตรดิตถ์เพื่อรอยักษ์ จ่ามหันต์จึงมาสอบถามเจ้าของร้านขายยาเกี่ยวกับเรื่องปอบตะพวง รวมถึงเรื่องของดีที่ใช้ป้องกันปอบตะพวง เจ้าของร้านขายยาก็เล่าทุกอย่างที่เขารู้ให้ฟัง และจัดการหาที่พักให้แก่พวกของจ่ามหันต์ ซึ่งเป็นบ้านพักที่อยู่ไม่ไกลจากตลาดมากนัก เพราะที่ร้านขายยาดูจะคับแคบเกินไป จ่ามหันต์ก็เห็นด้วยที่จะย้ายที่พัก และคิดว่ามันไม่น่าจะกลับมาที่โรงแรมอรุณแรกอีก เมื่อพิจารณาดูแล้ว จ่ามหันต์คิดว่าของดีที่ยักษ์ตามหา อาจจะไม่ดีพอที่จะปราบมันได้ จ่ามหันต์จึงเสนอให้เทวินเป็นผู้ส่งข่าวบอกยักษ์ที่เมืองพิชัย ซึ่งเทวินไม่เคยเผชิญหน้ากับมันมาก่อน และดูแล้วไม่น่าจะเป็นเป้าหมายของมัน ในตอนแรก เทวินรีบปฏิเสธอย่างทันควัน ว่าทำไมตนจะต้องลำบาก ถ่อไปหายักษ์ถึงเมืองพิชัย แค่ตนพาขับรถมารับน้ำเพชรก็มากพอแล้ว จนหยาดและน้ำเพชรจึงเล่นบทเศร้า จนเทวินต้องยอมรับหน้าที่นี้ด้วยความสงสาร และก่อนจะออกเดินทางไปเมืองพิชัย จ่ามหันต์ก็กระซิบบางอย่างให้แก่เทวินทราบ จนทำให้เทวินใจอ่อน ทางด้านยักษ์ เมื่อเช้าตรู่คำแปงก็มาปลุกยักษ์ เพื่อที่จะได้ไปพบกับพ่อเลี้ยงบรรลือ ที่วันนี้ออกจากปางไม้มาร่วมงานบุญในอำเภอ เมื่อได้พบกับพ่อเลี้ยงบรรลือ ยักษ์ก็รีบเล่าถึงจุดประสงค์ที่ตนมาที่นี่ แต่ไม่ทันที่จะเล่าจบ เสียงปืนหลายนัดก็ดังขึ้น เป็นกลุ่มมือปืนรับจ้างจำนวน2 คันรถ ที่บุกมาถล่มงานบุญเพื่อมาลอบสังหารพ่อเลี้ยงบรรลือ ยักษ์ช่วยเหลือให้พ่อเลี้ยงบรรลือรอดพ้นจากการลอบยิง แต่ระหว่างที่กำลังจะหนี ยักษ์กลับต้องปะทะกับมือปืน ซึ่งในตัวของยักษ์เอง เหลือปืนโบราณจากจ่ามหันต์เพียงกระบอกเดียว จะไม่ยิงก็กลัวตาย จะยิงก็เสียดายกระสุนคุดนัดสุดท้ายที่เขาเตรียมไว้ยิงกับมัน แต่เมื่อจนตรอกต้องปะทะกันซึ่งซึ่งหน้า ยักษ์ก็ยิงมือปืนรับจ้างเพื่อรักษาชีวิตตนเอง หลังจากยิง ยักษ์ก็ได้แต่ภาวนาว่า ขอให้ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ปืน ไม่ใช่ลูกกระสุนด้วยเถิด หลังจากเหตุการณ์สงบลง ยักษ์ได้ติดตามพ่อเลี้ยงบรรลือเข้าไปในปางไม้ ซึ่งพ่อเลี้ยงก็ต้อนรับเป็นอย่างดี ในฐานะที่ช่วยชีวิตตนจากกลุ่มมือปืนรับจ้าง หลังจากพูดคุยกันได้สักพัก ยักษ์จึงเปิดประเด็นถามพ่อเลี้ยงบรรลือว่า ใช่ลูกหลานตาคล้อยพ่อค้าซุงหรือไม่ พ่อเลี้ยงบรรลือจึงเล่าประวัติของตาทวดให้ฟังว่า ตาทวดเป็นพ่อค้าไม้ เป็นคนดุ พูดจาโผงผาง และทวดตวาดนายบรรลือจะรู้สึกกลัวมาก นายบรรลือเล่าว่าทวดเป็นคนเก่งมาก และไม่เคยเห็นว่าทวดกลัวอะไร เว้นแต่อย่างหนึ่ง ก่อนที่จะสิ้นใจ ตาทวดเรียกลูกหลานทุกคนเข้าไปและสั่งเสียว่า เมื่อไรที่ได้ยินเสียงแปลกๆ ให้ลูกหลานที่เป็นผู้หญิงระวังตัวให้ดี เล่าเพียงเท่านี้ พ่อเลี้ยงบรรลือที่เงียบลงและพูดว่า ใช่ครับ ทวดของผมชื่อตาคล้อย ด้านของจ่ามหันต์เขาเริ่มคุยถูกคอกับนายชลศักดิ์เจ้าของร้านขายยา ซึ่งจ่ามหันต์เองก็มีความรู้เรื่องการแพทย์ทหารติดตัวมาบ้าง ทำให้พูดคุยกันได้เป็นอย่างดี หลังจากพูดคุยกันสักพัก ก็ขยับมาถึงเรื่องลูกชายของนายชลศักดิ์ที่มีชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ น้ำเพชรพูดคุยกับนายศักดิ์สิทธิ์จนได้รู้ว่าเขาชอบถ่ายรูป น้ำเพชรจึงขอดูรูปถ่าย นายศักดิ์สิทธิ์ได้แต่อ้ำอึ้งไม่อยากให้ดู แต่ก็ขัดพ่อไม่ได้ จึงต้องส่งรูปถ่ายให้น้ำเพชร หลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ขอตัวกลับไป น้ำเพชรนั้นเธอขอดูรูปถ่ายเพื่อหาเบาะแส เผื่อว่าจะถ่ายติดช่วงของนายอำพันธ์บ้าง แต่เมื่อดูรูปภาพทั้งหมด เธอก็ต้องตกใจ เพราะรูปภาพทั้ง8ใบ มีน้ำเพชรอยู่ในนั้นทุกภาพ น้ำเพชรจึงพูดขึ้นว่า เราไม่ควรจะอยู่ที่นี่ บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัย หยาดจึงแย้งขึ้นว่า ตนไม่รู้สึกว่ามันอยู่แถวนี้ จ่ามหันต์ก็เห็นด้วย ว่าที่นี่เป็นป้อมปราการที่ดี ไม่น่าจะมีอะไรให้ต้องเป็นห่วง ว่าแล้วจ่ามหันต์ก็เดินตรวจตารอบบ้านอีกครั้ง หลังจากล็อกประตูแน่นหนาก็กลับเข้าที่พัก ในคืนนั้น หยาดนั่งอ่านหนังสือและรู้สึกว่าดวงตาหนักอึ้งเป็นพิเศษ จึงรู้แล้วว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เธอพยายามถ่างตาและเรียกจ่ามหันต์แต่ก็ไม่มีคนรู้สึกตัว เธอรอฟังว่าจะมีเสียงโหยหวนที่คุ้นหูหรือไม่ แต่กลับไม่มีและไม่รู้สึกใดๆถึงมันเลย ก่อนที่เธอจะฟุบหลับไป รุ่งเช้าหยาดตื่นขึ้นมา แต่กลับไม่พบร่างของน้ำเพชร เธอจึงเดินสำรวจรอบๆ ก่อนจะเจอจ่ามหันต์ที่นอนกรนอยู่กลางบ้าน หยาดจึงปลุกจ่ามหันต์และบอกเรื่องที่น้ำเพชรหายตัวไป จ่ามหันต์ตกใจมาก รีบเดินรอบบ้านเพื่อสำรวจและสอบถามชาวบ้านใกล้เคียง แต่ก็ไม่มีใครเห็นน้ำเพชรเลย จ่ามหันต์และหยาดจึงปรึกษากันว่าน้ำเพชรหายไปได้อย่างไร ผีอีช่วยเหรอ จ่ามหันต์พูดขึ้น แต่หยาดก็ยืนยันว่าไม่รู้สึกถึงมัน และไม่ได้ยินเสียงแปลกๆด้วย จ่ามหันต์จึงคิดต่อว่าเป็นขโมย แต่ประตูบ้านกลับไม่มีร่องรอยถูกงัดแงะ ลูกกุญแจที่นายชลศักดิ์ให้ไว้ก็ยังอยู่ที่เดิม แต่แล้วจ่ามหันต์ก็นึกอะไรบางอย่างได้ ว่านายชลศักดิ์ต้องมีกุญแจไว้เข้าบ้านอีกดอกเป็นแน่ รวมถึงเรื่องที่ตนและหยาดพากันหลับแบบไม่รู้ตัว ต้องเป็นฝีมือสองพ่อลูกนั้นแน่ๆ ว่าแล้วจ่ามหันต์ก็ชวนหยาดเข้าไปตลาด ไปที่ร้านขายยาของนายชลศักดิ์ ที่ร้านขายยา มีนายศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นลูกชายเฝ้าอยู่ จ่ามหันต์จึงให้หยาดเข้าไปสอบถามเพื่อดูท่าที ส่วนตัวเขาจะซุ่มดูอยู่นอกร้าน เมื่อหยาดเข้าไปสอบถามก็พบพิรุธ นายศักดิ์สิทธิ์มีท่าทีลุกลี้ลุกลน ยิ่งเมื่อหยาดบอกว่าจ่ามหันต์กำลังไปแจ้งตำรวจ นายศักดิ์สิทธิ์ก็มีอาการหวาดกลัวอย่างชัดเจน หลังจากสอบถามและเชิงขู่ไปบ้าง หยาดก็เดินออกมาสมทบกับจ่ามหันต์ ไม่ช้า นายศักดิ์สิทธิ์ก็ปิดร้านขายยาทันที และรีบบึ่งตรงไปหานายชลศักดิ์ที่กระท่อมริมแม่น้ำ จ่ามหันต์และหยาดสะกดรอยตามไปแบบเงียบๆ จนไปถึงกระท่อมหลังเล็กริมแม่น้ำน่าน จ่ามหันต์ให้หยาดซุ่มดูอยู่ภายนอก ส่วนตนจะเข้าไปจัดการกับสองพ่อลูกนั่น พูดจบ จ่ามหันต์ก็เดินตรงไปที่กระท่อมพร้อมปืนคู่ใจ เมื่อพังประตูกระท่อมเข้าไป ก็เห็นสองพ่อลูกอยู่ภายในกระท่อมพร้อมกับร่างของน้ำเพชร ที่นอนไม่ได้สติอยู่บนแคร่ ที่แท้การช่วยเหลือทุกอย่างก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังแบบนี้นี่เอง นายชลศักดิ์สารภาพว่าเป็นคนจัดหาหญิงสาวให้กับขบวนการค้ามนุษย์ และบอกว่ายังไม่ได้แตะต้องน้ำเพชรแม้แต่น้อย จ่ามหันต์ได้ฟังดังนั้นก็โกรธหนัก จึงยิงปืนขึ้นขู่ สองพ่อลูกก็หวาดกลัวมาก ในระหว่างที่จ่ามหันต์กำลังจะจัดการกับสองพ่อลูก หยาดที่ซุ่มดูอยู่หลังพุ่มไม้ไม่ไกลจากกระท่อม ก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างลอยน้ำมา จะว่าเป็นท่อนไม้ก็ไม่ใช่ เพราะสิ่งนั้นทวนน้ำ หลังจากที่วิเคราะห์สักพัก เงาดำก็โผล่ขึ้นจากน้ำ พลันได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยคละคลุ้งมาตามลม ปรากฏว่าเป็นชายแก่ร่างผอม นายอำพันนั่นเอง